โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้างรายได้นะครับเข้า truemoney Wallet จากแอปหาเงินมาใหม่นะครับ ใน2แอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรากดดูวิดีโอนะครับตรงหน้าแรกเนาะ ก็เหมือนกับการดู YouTube ปกติเลยนะครับ แต่ตรงนี้จะได้รับเหรียญมาด้วยเนาะเราก็นำเหรียญที่เราได้รับเนี่ยมาแลกเป็นเงินเข้า truemoney Wallet ได้นะครับ ส่วนนี้นะผมทำเงินได้ที่ 4,200 กว่าบาทนะครับ สามารถที่จะไปถอนได้นะครับตั้งแต่ 10 บาทจนถึง 200 บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันยังถอนได้อยู่หรือเปล่าเนาะ ก็เลือกจำนวนเงินได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดถอนนะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่าเงินจะเข้าทันทีหรือเปล่านะครับ แต้มจะถูกตัดออกไปเนาะ ตัวนี้สามารถเช็คอินรายวันได้นะครับ การเล่นการทำงานก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับใน2แอปนี้เนาะ ใครที่อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ตอนนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่รอมาแป๊บหนึ่งนะ ได้รับเงินมา 200 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังถอนแล้วก็เล่นได้ปกติเนาะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ แต่ว่ายังไม่มีแอปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ
โอเคนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตรงคำว่าลิงก์โหลดเนาะ กดเข้ามาก็จะเจอคำว่า Get it on นะ Google Play เนาะ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาให้เราทำการดาวน์โหลดเนาะ เราก็ติดตั้งทั้งสองตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะทำการลงทะเบียนให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการหาแต้มก็กดเข้ามาตรงเงินสดตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงคำว่าป้อนรหัสเชิญตรงนี้นะครับ ก็กดป้อนรหัสด้านข้างได้เลยเนาะ ก็ใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ S3TQFN นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันเนาะ การที่เราใส่จะได้รับ 1,500 คะแนนฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญฟรีเลยเนาะ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นคะแนนเนาะ ตรงมุมบนซ้ายนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ จะได้รับอยู่ที่ 1 บาทเนาะ เราสามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ กดมาตรงหน้าหลักเนาะ ตัวนี้จะเป็นการดูใน2 YouTube เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ย้ำว่าจะไม่มีโฆษณานะครับ แล้วเราสามารถเนี่ยดูได้จริงๆเลยเนาะ ดูการดูแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับเหรียญด้วยเนาะ เราได้รับเหรียญเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะมากดรับได้หรือว่าอัปเกรดเพิ่มอะไรต่างๆได้นะ ใน2ตัวนี้เหรียญจะหาง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเนี่ยมาเช็คอินรายวันได้เนาะ ตรงหน้าแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นใน2ภารกิจที่เราทำได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เราสามารถอัปเกรดได้ใน2ตัวนี้เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายชวนก็ได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าใครจะดูโฆษณาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะรับ 250 เหรียญเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ ก็กดเข้ามาตรงเชิญเนาะ ตรงนี้นะครับ เราสามารถแชร์ลิงก์ก็ได้เนาะ หรือว่าใครจะกดปุ่มเชิญตรงนี้นะครับ หรือว่า จะส่งไปที่ message หรือว่า Facebook บัญชีไลน์อะไรต่างๆ ก็ส่งไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับหากมีเพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับใน2เงินมากขึ้นเนาะ การทำงานก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะ เพราะว่า ก็เป็นแอปมาใหม่เนาะเขาอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่ดู YouTube นะครับ แล้วได้รับเงินเข้า truemoney Wallet เนาะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้นะครับจะถอนเข้า truemoney wallet นะครับตั้งแต่ 10 บาทนะครับจนถึง 200 บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะใน2แอปนี้นะครับก็คือถอนได้จริงนะเพราะมันเป็นแอปมาใหม่นะครับสำหรับใครที่ มียอดถอนได้แล้วนะครับ ก็ลองถอนดูนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ 100,000 เหรียญเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าดูโฆษณาหรือว่าดูYouTube ไปเท่าไหร่เนาะถึงจะได้ 100,000 เหรียญเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเนี่ยตอนนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยก็แนะนำให้ดู YouTube นะเพราะว่าในส่วนตอนนี้นะครับมันก็มีแค่ฟังก์ชันเดียวเนาะที่สามารถได้ทำได้นะก็คือการดู YouTube เนาะที่มันได้เหรียญได้เยอะนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเนาะ ขั้นต่ำของเขาก็คือ 10 บาทนะครับจนถึง 200 บาทที่เราถอนได้ต่อวันเลยเนาะก็คือเยอะมากนะตรงนี้นะผมมองว่าน่าสนใจมากนะสำหรับใครที่อยากจะใช้เวลาว่างนะให้เป็นประโยชน์เนี่ยตัวนี้แอปนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งดาวน์โหลดลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับก็กดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปให้ดูแล้วกันเนาะว่า ถ้าเกิดเราดู YouTube เนี่ยมันจะได้อะไร
โอ้โหดูครับโคตรอลังการอะ เสือเจ้าครับโทโนเขาเรียกซี่โครงเสือ ที่โครงเสือนะ ค่อยๆดึง
นี่นะมันก็จะบอกเนาะ แต่ตอนนี้เราก็จะยังไม่ได้รับเหรียญเนาะก็ดูไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้จะย้ำเลยนะครับว่าทุกคลิปจะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ก็เหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญด้วยนะเพื่อที่จะนำเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นเงินเข้า truemoney นะการทำงานประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้ดูแล้วกันนะว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ